ก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ที่กีสาโคตมีทำใจได้เนี่ยมันทำใจได้จริงๆหรือว่ามัน เป็นแม่เหล็กชั่วคราวพอเดินจากมาก็ชักจะอะไรอาวรณ์คิดว่าลูกเราควรจะฟื้นนะคะก็จะแจ้ง เอาเร็วเอาเม็ดผักกาดมา จะได้รีบทำยา กีสาโคตมีบอกไม่แล้วไม่เอาแล้วยานี้นะคะอ้าวทำไมล่ะไม่รักลูกแล้วเหรอไม่อยากให้ลูกหายเหรอ โอ้มีใครบ้าง ในโลกนี้ที่บ้านไหนไม่มีใครตายเลยเนี่ยเดินตั้งแต่เช้าที่จากท่านไปจนกระทั่งบ่ายคล้อยตะวันกำลังจะตกเนี่ยยังไม่มีบ้านไหนเลยสักบ้านหนึ่งที่ไม่มีคนตายบางบ้านตายตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้อง กีสาโคตมี เอาความจริงมาสอนพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าเล็งละว่า ใจของมันซึมซับความเป็นจริงจนกระทั่งมันเข้าใจธรรมชาตินี้แล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกว่า นั่นแหละ ไม่ใช่แต่ลูกนะตัวเจ้าเองเนี่ย เจ้าก็ อาจจะเป็นลมตายไปเดี๋ยวนี้ก็ได้และเจ้าเตรียมพร้อมหรือยัง กีสาโคตมีก็คิดอย่างนั้นตั้งแต่ฟังว่าเอ๊ะที่เรายังหายใจอยู่ได้เนี่ยมันผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหฟังไอ้โน่นก็ตายไอ้นี่ก็ตายไอ้นั่นก็ตายตายจนกระทั่งรู้สึกคนเป็นเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกติแล้วอะนะคะ พอพระพุทธเจ้า ถามอย่างนี้เนี่ยกีสาโคตมีก็เห็นจริงไม่ได้ประท้วง ก็ฟัง ที่ท่านจะแนะสอนต่อว่าธรรมชาติของชีวิตเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง หายใจเข้าสุดเราไม่หายใจออกเราก็ตายหายใจออกสุดเราเกิดสะดุดไม่หายใจเข้าเราก็ตาย ตกลงใจของกีสาเห็นความเป็นจริงของเรื่องชีวิต แล้วท่านก็สอนให้เห็นว่าแต่จริงๆไอ้ความตายอันเนี้ยมันไม่ใช่การสูญเสียอะไรเลย ใจของเราที่รับรู้รับทราบที่เราไปยึดว่าลูกเราต้องไม่ตายที่ตอนนี้เราเห็นว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้มันไม่ตายใจอันนี้มันเป็นพลังอมตะมันไม่ตายนะคะแต่ที่มันพาให้เราทุกข์เดือดร้อนกระเซาะกระเซิงเที่ยวได้หาบ้านคือร่างกายอันนี้ที่เป็นกายหยาบเนี่ยก็เพราะเราไม่รู้ตามความจริงเราไปยึดมั่นสำคัญผิดเราถึงเหนื่อยเราถึงกระเซาะกระเซิงแต่ถ้าเรามองให้เห็นในใจของเราแล้วเรารู้จักหาเครื่องไม้เครื่องมือมารักษามาดูแลมันแล้วก็ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เนี่ย เราก็จะไม่ทำใจของเราให้มันฟกช้ำดำเขียวเราก็จะมีภูมิคุ้มกันอะไรเกิดขึ้นเราก็จะหมุนมันมาเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองและใจของเราก็จะเหมือนมีฐานที่แน่นหนารองรับอะไรมากระทบเหมือนเรานั่งรถยนต์ชั้นดีนะคะถึงจะตกหลุมทำท่าเหมือนอย่างกับว่าโอ้โหมันคงกระแทกจนกระทั่งเอวเราหักแท้ที่จริงไอ้เครื่องกันกระเทือนมันดีเราก็รู้สึกสบายขึ้นมา เนี่ยค่ะใจที่เราเข้าใจมีภูมิคุ้มกันเห็นได้ตามความเป็นจริงก็จะเป็นทำนองนี้ ก็จะเข้าใจสิ่งที่เป็นโลกสมมุติอันนี้ก็จะไปยึดมั่นสำคัญหมายอะไรเกิดขึ้นก็รับมันอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองฝนจะตกน้ำจะท่วมอ๋อ นะคะก็ไม่ได้ไปโกรธแค้น ฝนจะแล้งอ๋อ ก็เดี๋ยวมันก็คงตกคือ สามารถอยู่ได้ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นไปอย่างกิเลสของเราหรือจะไม่เป็นอย่างกิเลสของเรา เนี่ยค่ะ คำสอนของพระพุทธองค์จึงเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะอะไรเพราะมันทำให้คนที่ทุกข์จนกระทั่งทุกคนบอกแล้วว่า กิสาโคตมีเพี้ยนลูกตายทั้งคนก็ยังไม่ยอมรับแล้วก็จะให้ทุกคนมาบอกว่าลูกไม่ตายเนี่ยไม่บ้าแล้วจะเรียกว่าอะไรนะคะแต่พระพุทธองค์ท่าน มีกุศโลบาย มีวิธีที่ทำอย่างไร ถึงจะทำให้ กิสาโคตมีเนี่ย สะดุด ใจแล้วก็ ตื่นขึ้นมารับความจริง แล้วก็สามารถที่จะเอาความจริงอันนั้นเนี่ยไปย่อยให้เป็นประโยชน์กับจิตใจให้เป็นภูมิคุ้มกันให้เป็นปัญญาเป็นความรู้ไม่ใช่ มีวิชาท่วมหัวเอาตัวไม่รอดคือท่องจำเขาบอกว่าใจอันนี้มันไม่ตายหรอกนะ แต่ท่องเท่าไหร่เท่าไหร่ ลูกฉันยังไม่ตายคือไม่ยอมเชื่อจะเอาไอ้ร่างกายอันนี้ให้ขึ้นมาไม่สนใจกับใจนะคะ หรือ มีพราหมณ์ ธรรมเนียมพราหมณ์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้าเผื่อลูกตายไปแล้วเนี่ยก็จะต้องตั้งเครื่องเซ่นไหว้ บูชาลูกถึงจะอิ่ม นี่ก็ปรากฏว่า พ่อก็ให้เบาไพร่เนี่ยเอาเครื่องเซ่นไปตั้งที่ ป่าช้าที่เอาศพไปบรรจุไว้ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะเกิดฝนตกหนักน้ำท่วม ไอ้คนใช้ก็ไม่สามารถที่จะลุยน้ำเพื่อจะเอาถาดเครื่องเซ่นนี้ไปได้ทีนี้จะเอากลับมาบ้านก็เดี๋ยวจะมีความผิดพอดีมีพระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ เดินบิณฑบาตผ่านมาพอดี ไอ้บ่าวมันก็นึกว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะในเมื่อก็นายก็จะเอาอาหารนี้ไปทำบุญให้ลูกชายที่ตายแล้ว เมื่อเอาไปถึงที่ไว้ศพไปตั้งเส้นไม่ได้ ใส่บาตรพระเป็นบุรุษไปรษณีย์ไปก็คงไปถึงนะคะเขาคิดอย่างนี้เขาก็เลยเอาสำรับเครื่องเซ่นนั้นใส่บาตรไปทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้กลับมาบอกนาย ทีนี้คืนนั้นเนี่ย ลูกชายก็มาเข้าฝัน พ่อว่าไหนพ่อว่าพ่อรักฉัน ตายไปตั้งเป็นเดือนไม่เคยทำบุญถึงไม่เคย ส่งอาหารไปให้เลยฉันอดอยากเดือดร้อนมากเพิ่งเมื่อวานนี้เองคือวันที่บ่าวมันเอาไปใส่บาตรนะคะฉันถึงได้กินอิ่มเป็นครั้งแรก พ่อก็ สงสัย ก็เรียกบ่าวมาซักถาม บ่าวก็ตอบตามความเป็นจริงว่าเอาไปตั้งที่บรรจุศพทุกวันเลยมีเมื่อวานนี้แหละที่ฝนมันตกน้ำท่วมไปไม่ได้ก็เลยใส่บาตรพระไป พราหมณ์พ่อก็ฉุกคิดเอ๊ะไอ้ธรรมเนียมของเราที่ทำมานี่น่ากลัวมันจะไม่ใช่ทางที่ถูกแล้วเพราะลูกมายืนยัน ว่าไม่ได้กินเพิ่งจะได้กินอิ่มเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็เลย อยากกันนั้นเลย บ้านที่เราอยู่ก็ไม่ไกลจาก ที่พักของพระพุทธเจ้า เย็นนี้เราเสร็จกิจแล้วเราก็ไป เฝ้าพระพุทธเจ้าไปทูลถามถึงข้อสงสัยก็แล้วกัน พอพราหมณ์ไปเล่าพระพุทธเจ้าก็บอกอ้าวก็ลูกมาบอกมายืนยันแล้วยังจะต้องสงสัยมาถามอะไรท่านอีกแล้ว ถ้าไม่แน่ใจก็ ทดลองใหม่ก็ได้นี่แล้วลูกเขาก็มาบอกท่านเองล่ะกลางคืนน่ะนะคะ พระพุทธเจ้าท่านรู้ว่าพราหมณ์จริงๆอ่ะก็เชื่อแล้วแต่คล้ายๆกับว่าขอให้ได้มาถามใจอีกหน่อยนึงท่านก็ตอบกลับไปอย่างนี้ ตกลงพราหมณ์เนี่ยค่ะก็เลย เชื่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเชื่ออยู่มันยังไม่ถูกต้องมันยังไม่สมบูรณ์ก็เลยหันมาฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้วก็ประพฤติปฏิบัตินี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าท่านเอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ อธิบายให้เห็นเหตุเห็นผลนะคะมีข้อพิสูจน์มันไม่ใช่ว่าเราเอา สารกอ ใส่ในหลอดทดลองเอาน้ำกรดขอใส่ลงไปแล้วจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเหมือนเราเข้าห้องวิทยาศาสตร์อย่างนั้นแต่ว่า พุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นวิทยาศาสตร์ของจิตใจที่พระพุทธองค์สามารถที่จะเอาประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มาคลี่อธิบายเจ้าตัวที่มีประสบการณ์อันนั้นเนี่ยค่ะก็จะรู้ซึ้งแล้วก็จะสัมผัสได้นะคะ เห็นจริงตามและคราวนี้ความเชื่ออันนี้เนี่ยมันก็จะฝังรกรากลงไปไม่มีวันลืมเลย แต่พวกเรามันรู้ด้วยท่องจำหรือฟังเขาว่ามาก็ว่ามีวิชาท่วมหัวแล้วแหละแต่ท่านอาจารย์สิงห์ทองว่าไอ้วิชาท่วมหัวของพวกเจ้านะมันเอาตัวไม่รอดพอถึงยามคับขันเข้าปรากฏว่ามันลืมไปหมดเลยนะคะแล้ว สัญชาตญาณก็พาให้ทำอย่างที่กิเลสมันเสี่ยมมันสอนพอทำไปเสร็จตายจริงทำไมเราถึงทำอย่างนี้รู้อย่างนี้ไม่ทำดีกว่าแต่ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จำไว้คราวหน้าไม่ทำอีกเสร็จแล้วเกิด เรื่องฉุกเฉินขึ้นมาอ้าวไอ้ที่ท่องอยู่ได้เมื่อกี้นี้หายไปหมดเลย สัญชาตญาณดีดพังไปตามกิเลสอีกแล้ว ท่านบอกเราถึงเอาตัวไม่รอดกันอย่างนี้แต่ถ้าเผื่อเราปฏิบัติเราเปิดหูเปิดใจไปฟังไปอ่าน สิ่งที่เป็น อนุสาสนีปาฏิหาริย์สิ่งที่เป็นของจริงมาจากผู้รู้ที่ผ่านประสบการณ์มาจริงๆเหมือนท่านอาจารย์เคยเปรียบเทียบว่ามีแม่ทัพสองคนนะคะจบตำราพิชัยสงครามชั้นยอดเยี่ยมมาทั้งคู่เลยแต่คนหนึ่งเนี่ยเคยได้ออกศึกสงครามจริงๆเอาตำราพิชัยสงครามที่เรียนรู้มาประยุกต์ใช้จนกระทั่งชนะสงครามมาแล้วกับอีกคนซึ่งรู้แต่ทฤษฎีแต่ยังไม่เคยออกศึกเลย เราจะเชื่อคนไหน แน่นอนเราก็ต้องเชื่อคนที่มีประสบการณ์นะคะเพราะบางทีเนี่ยเราเคยนี่นะกลางตำราทำขนมอ่ะเขาบอกเอาไอ้นั่นหนึ่งช้อนใส่กับไอ้นี่สองช้อนตีกันแล้วก็ตีกัน ขนมของเราปรากฏว่าแข็ง พอเราไปดูคนที่เขาทำจริงๆเขาก็ตวงอย่างที่เราตวงนะคะแต่เวลาเขา จะใส่เขาไม่ได้ใส่โครงลงไปอย่างเราก็ค่อยๆโปรยค่อยๆตี ให้มันละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวพอเขาเอามาอบมาทำแหมเนื้อขนมเขาก็ฟูนิ่มสวยของเรานี่แทบจะเรียกว่าเอาปาหัวก็แข็งยิ่งกว่าก้อนหินอีกเพราะว่า ประสบการณ์ไม่มีแล้วก็ศิลปะในการทำก็ไม่เป็น และอย่างเนี้ย ตำราพิชัยสงครามก็อ่านตำราเดียวกันแหละนะคะแต่ผลเนี่ยมัน คนละที่คนละทิศคนละทางเลยท่านจึงได้ว่า เวลาที่เราจะสอนใครจะบอกใครเนี่ยมันอยู่ที่ศิลปะถ้าเราบอกเราสอนให้เขาเห็นจริงและเขาทำตามได้และเขาสามารถที่จะพอทำแล้วมันก็เกิดผลที่ดีเหมือนกันอย่างนั้นเนี่ยค่ะจึงจะเรียกว่า เราเป็นครูที่ดีหรือคำสอนอันนั้นมีความอัศจรรย์ที่ทำให้ใครก็ตามฟังแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาไป เหมือนอย่างกับว่า ถอดแบบออกมาแล้วก็ สำฤทธิ์ผลนะคะไม่ใช่ว่า ปั่นหัวปั่นก้อยวันนี้ถอดออกมาแล้วจะได้ผลดีหรือจะถอดออกมาแล้วกลายเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ นี่พอเราเห็นอย่างนี้ เราจึงได้เข้าใจ ว่าทำไม พระพุทธองค์สมัยพุทธกาลเนี่ยบางทีบอกว่าพอท่าน แสดงธรรมจบลง พวกผู้ฟังก็บรรลุธรรม บนอาสนะนั้นนะคะบนผ้าปูอันนั้นเลยนะเราก็นึกในใจ ทำไมเราไม่ได้โชคดีเกิดอย่างนั้นบ้างนะคะเพราะเราฟังธรรมครูบาอาจารย์ก็โอ้โหฟังจนกระทั่ง หลับแล้วหลับอีกไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นมาเลย ก็เพราะว่า ใจของเราเองมันไม่รู้จักซึมซับธรรมะอย่างนั้น ท่านอาจารย์บอกเวลาที่เราฟังธรรมเนี่ยค่ะ ใจของเราเนี่ยเหมือนถ้วย ทีนี้ ท่านบอกว่า ใจเราเนี่ยมันเหมือนถ้วยรั่ว ลองสิคะเรามีถ้วยแก้วรั่วๆเนี่ยเราจะเก็บไว้มาแล้วก็ไปโยนทิ้ง ซื้อถ้วยแก้วใหม่ทีนี้ไอ้ใจรั่วของเราเนี่ยเราจะเอาไปโยนทิ้งก็โยนทิ้งไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปหาร้านซื้อใจใหม่อันไหนมา ใส่แทนใช่ไหมคะอย่างเดี๋ยวนี้อ่ะ อะไรไม่ดีเขาก็ไต พักทิ้งไปเอาไตใหม่มาใส่ได้นะคะแต่ไอ้ใจของเราสมองของเรานี่รู้สึกยังไม่มีอะไรที่ไหนเลยนี่ท่านอาจารย์ท่านก็ว่า พวกเราเนี่ยใจรั่วใจรั่วไม่รู้จัก เอาชันมายาเอาสติมาซ่อมแซมให้ดีเพราะท่านบอกที่ใจของเรารั่วเนี่ยค่ะก็เพราะว่าเราไม่ฝึกให้สติความระลึกรู้เนี่ยมันมาอยู่กับตัวเราพอที่มันจะคอยทำให้พอรั่วคืออะไร ข้อมูลกำลังเกิดขึ้นแทนที่เราจะตามรู้มันตามความเป็นจริงใจเราหลับปิดหูปิดตาวิบเข้ามาอยู่ในโลกของความคิดของเราเราฝันเฟื่องฝันกลางวันนะคะแล้วเราก็เพลินไปความคิดของเราไอ้เรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นตรงนี้มันก็เหมือนไม่ได้เกิดขึ้น และเราก็เก็บข้อมูลผิดๆเราก็เอาไอ้ที่เราคิดเนี่ยไปเติมเข้าไปในช่องว่างว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเรา แก้ปัญหาอันนี้ออกมามันก็ไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะเพราะว่าข้อมูลอ่ะมันหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้จากในใจของเราที่ฟุ้งซ่านรำคาญใจไปแต่ไอ้ข้อมูลจริงๆที่เกิดขึ้นน่ะเราตาบอดไม่ได้ยินไม่เห็นไม่รู้เรื่อง มันถึงได้แย่ท่านถึงบอกใจเรารั่ว อะไรตกลงมาก็รั่วหายไปหมดเลย จำลายยังไปเอาขยะอะไรก็ไม่รู้มาใส่เอาไว้แทนแล้วก็อ้างว่านี่แหละเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราปฏิบัติกันมันจึงไม่มีผลอย่างที่เราต้องการปาฏิหาริย์อันนี้มันจึงไม่เกิดขึ้น ครูสอนบางทีครูก็ไม่รู้ครูก็ไม่เข้าใจครูก็ท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่พอลูกศิษย์มีปัญหามาถามครูก็โกรธหาว่าเอ๊ะนี่จะลองของครูหรือยังไงนะคะลูกศิษย์เองบางทีครูตั้งอกตั้งใจ ไปศึกษาจนกระทั่งรู้จริงย่อยมาให้ฟังแต่ปรากฏว่านั่งลืมตาจ้องครูเป้งแต่ใจปรากฏว่าตกภวังค์ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันจึงไม่เกิดขึ้นเพราะใจมันรั่วนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเผื่อเราเห็นตรงนี้และเราพยายามแก้ไขเรา คอยดูใจของเราไว้เรื่อย ถ้าเมื่อไหร่สติของเราชักจะเอ๊ะอยู่หรือเปล่า อ่านหนังสือไปประโยคนึง เอามือปิดเอาไว้ทบทวนเมื่อกี้อ่านว่าอะไร อีกหน่อยไม่ต้องทบทวนทั้งประโยค ดึงออกมาเป็นคำนะคะอย่างสมัยนี้เขาบอกว่ามันมี keyword เราก็จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งอ่านหนังสือเอาไว้ก็จะมี keyword เอาไว้พอเรามาทบทวนดู keyword เรื่องทั้งเรื่องก็จะเต็มขึ้นมาในใจของเราได้ ตกลงประสิทธิภาพของเราและความรู้ความเข้าใจของเราก็จะคล่องแคล่วว่องไว จะดึงข้อมูลมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยการที่เราฝึกเราอย่างนี้อีกหน่อยเราก็จะค่อยๆพูดอะไรอธิบายอะไรกับใครเนี่ยมันก็จะมีความอัศจรรย์ว่าโอ้โหมันเห็นจริงเห็นจังอย่างกับเอาของจริงมาตั้งแสดงให้ดู คนฟังก็เกิดความเข้าใจเราเองก็สามารถสื่อความหมายกับเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็ได้ผล ต่อไปต่อไปต่อไปจากความสังเกตของเราอย่างนี้เนี่ยค่ะ ใจของเรามันก็เหมือนอย่างกับว่าคล้ายๆกับว่า จอดูจริงๆคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีมากมายหรอกนะคะบางคนก็เป็นนกบางคนก็เป็นปลาตามจริตประเภทบางคนโทสะจริตบางคนราคะจริตบางคนโมหะจริต พอเรามีประสบการณ์เป็นนานๆเข้าเนี่ยค่ะพอคนนี้ อ้าปากพูดอย่างนี้เนี่ยเราเริ่มนึกละเอ๊ะนี่มันคุณกจำลองก1ก2ก3นะคะ อีกคนหนึ่งมาอ๋อ มันเหมือนคุณฮอนกฮูก เราก็พอที่จะทายใจหรือทายพฤติกรรมเขาถูกว่า พูดแค่นี้เนี่ยต่อไปมันจะไปยังไง คนก็จะงงว่าโอ้นี่เราเลี้ยงพลายกระซิบไว้หรือยังไงไม่ใช่ จากการฝึกให้สติเนี่ยมันมากระชับอยู่กับใจเราข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกรายละเอียดเอาไว้จนกระทั่งมันกลายเป็นคำตอบให้เรารู้ได้ เราไม่ได้อยากจะมีอาเทศนาปาฏิหาริย์เราก็มีเป็นของผลพลอยได้ขึ้นมานะคะถ้าอย่างนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ว่าเพราะถือว่าอันนี้เป็นการฝึกปรือตัวเองขึ้นมาแล้วมันก็มาเป็นเครื่องมือให้เราสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราได้และเราก็จะไม่ไปหลงติดฝักใฝ่กับมันเพราะว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องจดจ่อคือ ใจของเราที่จะให้รู้เห็นตามเป็นจริงแล้วก็คอยฝึกฝืนอย่าให้กิเลสมันมาประทับทรงได้ ตกลงใจอันนี้ที่มันเคยกระชอกเคย ประเดี๋ยวก็พุ่งขึ้นพุ่งลงพลิกคว่ำพลิกหงายมันก็ค่อยๆมีฐานที่แน่นหนารองรับใจที่มันทุกข์เดือดร้อนประเดี๋ยวก็กลัวจะเสียไปประเดี๋ยวก็ดีใจฟูได้มามันก็ค่อยๆมีภูมิคุ้มกันพอได้มาอ๋อ ก็เรามีเหตุมีผลยังไงยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วก็ไม่ตื่นเต้นดีใจ พอมันเสียไป ถ้าเกิดเราไม่เสียไปตรงนี้เราก็โง่เซ่อเราไม่รู้ความจริงข้อนี้ ไม่มีอะไรบอกเรา นี่ดีที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้เราได้รู้ว่าโอ้ตรงนี้เรายังโวอยู่นะเราจะได้ซ่อมแซม ถ้าเราเกิดมารู้เอาตอนที่เรากำลังหายใจพะงาบพะงาบเฮือกสุดท้ายนี่อู้เราคงเต้นจนกระทั่งสติ กระจายไปหมดเลยแล้วเราก็คงคุ้มครองตัวเองไม่ได้ เห็นไหมคะพอปฏิบัติไปแล้วเนี่ยค่ะอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอยู่กับปัจจุบันได้ และเราก็สามารถเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์หรือได้เห็นเนี่ยน้อมเข้ามาเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็เหมือนเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเราคอยปกป้องรักษาคุ้มกันภัยให้เรา เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราไม่กังวลเราไม่กลัวแล้วเพราะเราแน่ใจมั่นใจว่าไม่มีอะไรยากเกินสติปัญญาความเพียรของเราไปได้ใจอันนี้ก็เป็นใจที่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็คุ้มครองตัวเองมีความผาสุกแล้วก็มีปัญญาเห็นชอบเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องคุ้มครองเนี่ยค่ะเราก็จะได้ เอา อนุสาสนีปาฏิหาริย์มาเป็นหลักในการที่จะดูแล แล้วก็คุ้มครองใจของเราให้ดำรงอยู่บนมรรคไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงจุดหมายปลายทางแต่ก่อนนั้นโอ้ยพอทำเขาหน่อยก็อยากได้ผลนะคะเหมือนนักเสี่ยงการพนันแต่ตอนนี้เรารู้แล้วนี่ค่ะ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆเราปลูกต้นมะม่วงให้ดีรดน้ำให้ปุ๋ยเอา บังแดดเอาไว้ให้ต้นมันโตดีพอถึงเวลามันออกช่อออกดอกติดเป็นลูก ถึงเราไม่อยากกินลูกพอมันสุกมันก็หล่นลงมาให้เรากินนะคะไม่ต้องไปคอยจะต้องไปปีนขึ้นไปสอยแล้วค่ะพอถึงเวลามันเหตุปัจจัยมันสมควรเนี่ยค่ะมันก็หล่นลงมาท่านอาจารย์ท้าให้บอกว่าบางทีมันหล่นลงมาในปากเราเลยนะคะไม่อยากกินเนี่ยมันก็ถึงวาระที่จะต้องได้ผล พอเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปสิ่งที่เกิดขึ้นมันยืนยันตรงนี้เนี่ยค่ะไอ้ใจที่คอย เดี๋ยวคนนู้นมาแยกอุ้ยเดี๋ยวคนนี้ล้ำหน้ามันก็หายไปถ้าเราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมผลมันย่อมเกิดขึ้นใจที่ปฏิบัติเนี่ยค่ะแต่ก่อนนั้นมันเหมือนไฟไหม้ฟางโอ้ยคืนนี้ไม่หลับไม่นอนจะนั่งนะคะแล้วเสร็จแล้วนอนไปอีก7 วัน ตกลงไอ้นิสัยมันก็เลยไม่ได้เรื่องเพราะว่ามันกระบ่อนกระแบนเดี๋ยวไฟไหม้ฟางโชติช่วงชัชวาลเดี๋ยวก็ดับสนิทไปหมดเลย มันกลายเป็นไฟไหม้ในถ่านหินมันไม่ลุกมากมายแต่มันก็ไม่ดับนะคะมันก็จะไปของมันเสมอต้นเสมอปลายทำให้ใจอันนี้มีกำลังตั้งมั่นแล้วก็เป็นฐานที่ไม่ใช่ตลิ่งทรายแต่เป็นเขื่อนอย่างดี จะโดนน้ำพัดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พังก็ไม่สุดค่ะ พอเราได้รับสัมผัสความสงบความมั่นใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราถึงเข้าใจว่าอ๋อธรรมะคือที่พักที่ พึ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจในศักยภาพของเราและไม่มีอะไรที่จะยากเกินสติปัญญาความเพียรของมนุษย์เราไปได้นะคะก็หวังว่าตรงนี้คงเป็นกำลังใจให้พวกเราฝึกกันไปค่ะ วันนี้ทำได้แค่ไหนเราก็พอใจของเรานะคะจะทำได้เพียงแค่จุดเล็กๆจุดเดียว จุดจุดจุดไป นานเข้าเอามากระแทกกันเข้ามันก็เป็นเส้นตรงมีระยะยาววันไหนเกิดแหม เหตุปัจจัยมันพร้อมครับว่าจะจุดเล็กๆจุดเดียวแหมมันลากได้เป็นเส้นยาวก็ถือว่าเป็นโบนัสนะคะเนี่ยค่ะการปฏิบัติของเรามันก็จะค่อยๆงอกงามแล้วก็มั่นคงไปเรื่อยๆทำให้เราชื่นใจก็ฝากเอาไว้เป็นกำลังใจค่ะ